สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง Tuinui Channel นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมากินนี่เลยทุกคน ตะลิงปลิง มีใครเคยกินไหมคะ เปรี้ยวเวอร์เลยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนะราดน้ำปลาร้ากันเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมา
Okay.
โอเคนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำปลาร้าค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย โอ้โห เยอะเวอร์เลย โอเค ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ มันแบบว่าเป็นน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ โอเค ราดราดอีกหน่อยหนึ่ง น้ำปลา น้ำปลาเหลือแค่นิดเดียวนะคะ ใส่ลงไปหน่อยให้มันแบบว่า น้ำปลาร้าไม่ข้นเกินนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นี่เลยทุกคน อันนี้จะเป็นชูรสกับน้ำตาลนะคะ เฟิร์นเอามามาผสมกันเลยนะ เป็นชูรสกับน้ำตาล ราดลงไปเลยโอเค จะได้แบบเค็มหวานเท่าๆกันนะคะ ต่อไป
Okay.
อันนี้จะเป็นข้าวคั่วนะคะทุกคน นี่ พริกป่นนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกป่นกันนะคะ โอเค คนเลยนะคะ โอเคนะทุกคน เฟิร์นก็ทำการแบบว่านัวให้มันเข้ากันแล้วนะคะ นี่ น้ำลายหกอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเฟิร์นขออนุญาตใช้มือนะคะ ช้อนที่เอามาคนเฉยๆนะ ทุกคนดู เฟิร์นอยากให้ดูขนาดลูก ดู นี่ทำเป็นนักรีวิวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะโคตรเปรี้ยวเลยทุกคน อืม ฉ่ำน้ำมาก อืม เปรี้ยวแบบฉ่ำน้ำอะทุกคน เปรี้ยวแล้วแบบคือแบบน้ำเยอะๆอะทุกคน คือแบบไม่ได้เปรี้ยวแห้งเหมือนมะม่วงเข้าใจไหม ใครเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าอาการมันเป็นยังไงเนาะ เปรี้ยวไม่ลืมหูไม่ลืมตาเลยทุกคน แล้วดูลูกนะ ใหญ่มากทุกคน ใหญ่จริงๆ แล้วก็ฉ่ำน้ำมากทุกคน เฟิร์นจะเลือกกินแบบลูกใหญ่ๆที่แบบ กินแล้วแบบน้ำมันเยอะๆทุกคน รู้สึกสะใจดีนะ เปรี้ยวมาก โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะกินแค่นี้นะทุกคน เข็ดฟันไม่ไหว เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ถือว่าแบบ เปิดประสบการณ์กินตะลิงปลิงตอนห้าทุ่มนะทุกคน ตอนนี้ขณะนี้ตอนที่เฟิร์นอัดนี่คือห้าทุ่มนะทุกคน คือตาสว่างเลยอะตอนเนี้ย ใครเคยกินช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่าทำยังไงกินกันบ้าง ส่วนมากเฟิร์นก็จะทำประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ทำพริกเกลือจิ้มบ้างนะคะ ใครมีแบบว่าความคิดแปลกใหม่เอาไปทำอย่างอื่นได้ช่วยคอมเมนต์กันบอกกันหน่อยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tuinui Channel ด้วยนะคะ ใครอยากให้เราทานอะไรหรือกินอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยเนาะ วันนี้ช่องเฟิร์นก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย